สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวพามาดูที่ดินโฉนดนะครับ วันนี้อยู่ที่ตำบลทุ่งสมอนะครับ อำเภอเขาค้อครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ แปลงนี้ เนื้อที่ประมาณ2ไร่2ไร่นิดๆนะครับ อยู่บนเนินเลยครับ เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ ล้อมรั้วไว้ครับ รอบด้านเลย เป็นรั้ว ลวดหนามเนี่ยครับ โฉนดจะมี2แปลงนะครับ แปลงละ1ไร่กับ1ไร่ นิดๆนะครับ1ไร่รู้สึกว่าจะ6ตารางวามั้งครับ แปลงนี้ก็จะอยู่บนเนินเลยนะครับ อยู่บนเนิน เนินสวยนะครับ เมื่อกี้เดินขึ้นไปดูละ ก็ด้านบนเนี่ยจะเห็น วิวกังหันลม เดี๋ยวลองเข้าไปดูนะ ด้านบนจะเห็นวิวกังหันลมครับ แล้วก็ จะเป็นที่ราบนะ ด้านบนจะราบสามารถสร้างบ้านได้เลยด้านบน แถมต้นสน ให้ด้วย1ต้น <laughs> เดี๋ยวเรามาพักตรงที่ร่มก่อน เดี๋ยวพาขึ้นไปดูวิวด้านบนนะครับ รอบๆเนี่ยตรงนี้จะเป็นใกล้ๆใกล้กับ คลองนะครับ จะมีคลองอยู่ด้านนี้ด้วย คลองก็จะล้อมมานี่เลยครับ คลอง แล้วก็ถนนจะอยู่ด้านนี้ ถนนจะเข้ามาด้านนี้ครับ เป็นทางของโครงการนะครับ เข้ามาจากถนนใหญ่เนี่ยน่าจะประมาณสัก200กว่าเมตรครับ ถนนใหญ่ก็ จะอยู่ทางนี้เห็นไหมครับ เห็นรถวิ่งไหมครับ ตรงนี้ด้านนี้จะเป็นถนนใหญ่นะครับ เข้ามาแค่ 200-300 เมตรเนี่ยครับ ไม่ไกลฮะ เหมาะสำหรับสร้างบ้านนะครับ สร้างบ้านสร้างคาเฟ่ พูลวิลล่า คาเฟ่นี่ก็เหมาะครับ อยู่บนเนินเลยครับ แล้วแต่ไอเดียเนาะ อยู่บนเนินเลย เนินก็สูงพอสมควรครับ อยู่ด้านล่างเนี่ยจะไม่ค่อยเห็นอะไรเท่าไหร่นะ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมด้านบนครับ ตอนนี้เจ้าของที่ก็มีปลูก กล้วยไว้ปลูกมะม่วงไว้ <laughs> ก็กำลังจะ ขึ้นนะ <laughs> แต่ต้นกล้วยนี่น่าจะไม่รอด อ่ะ อันนี้จะขึ้นมา แบบมุมท็อปด้านบนละ อันนี้คือมุมท็อป ด้านบนฮะ เราก็จะมองเห็นอันนี้มองออกไปทางถนนนะครับ แล้วก็จะมอง รอบๆก็จะเป็นแบบนี้ มองไปฝั่งนี้เราก็จะเห็น ทุ่งกังหันลมเขาค้อครับ จะเห็นทุ่งกังหันลมเขาค้อ แต่ดูด้านบนครับ เนี่ยด้านบน จะถูกปรับ เกลี่ยเป็นที่ราบไว้ละ น่าจะสักประมาณ1งานได้นะ ที่ราบด้านบนเนี่ยครับ ยอดเขาเรียกว่ายอดเขาแล้วกัน <laughs> นะครับ นี่ก็ด้านบนเลย ก็จะมีลมพัดมาตลอดเวลานะครับ เหนื่อยนิดหน่อยครับขึ้นมา จะมีลมพัดตลอดเวลา เพราะว่าตรงนี้น่าจะเป็นช่องลมอ่ะ มาลมมาจากเนี่ยครับ ข้ามมาจากเขาที่มีกังหันลมเนี่ยครับ จะย้อนแสงนิดหน่อยนะครับ อยู่ด้านบนนี้ก็ลมพัดตลอดครับ เย็นสบาย อยู่บนยอดเขาเลยตอนนี้ ซื้อแปลงนี้ก็เหมือนแบบ มีเขาส่วนตัวฮะ <laughs> เป็นโฉนดคุดแดงนะครับโฉนดคุดแดง ก็สูงกว่าเขานะ ทางนู้นก็จะต่ำลงไปเรื่อยๆฮะ อันนี้มีเพื่อนบ้านมาทักทายนะครับ เจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นมาทักทาย สวยครับแปลงนี้ เหมาะปลูกบ้านทำคาเฟ่ รีสอร์ทนะครับ โฮมสเตย์ นะครับ ไฟฟ้ามีครับ น้ำประปามาได้ครับ น้ำประปามี ไม่ไกลจากถนนครับ ด้านนี้ก็เป็นโฮมสเตย์นะครับเนี่ย ที่เรามองเห็นอยู่ นี่ก็เป็นโฮมสเตย์ ฝั่งนู้นนะก็น่าจะ กำลังทำอะไรสักอย่างนะ แล้วก็มีแปลงผัก ข้อดีก็คืออยู่บนยอดเขาเลยอะมัน ละแวกเนี้ยไม่ค่อยมีใครเห็นกังหันลมครับ เพราะมันจะถูกบังด้วยป่าไผ่ด้านนี้ แต่แปลงเนี้ยมองเห็นครับ เพราะว่าอยู่มีเนินนะครับ มีเนินอยู่ ขึ้นมาด้านบนได้ สวยครับแปลงนี้ เนื้อที่ประมาณ2ไร่นะครับ2ไร่นิดๆครับ